รับแจ้งเหตุฉุกเฉินค่ะ ค่ะ จะรีบไปค่ะ ถึงเวลาปฏิบัติงาน
ไม่ไกลน้ำมีที่งดงามบนดินแดน แม้ที่ดินน้อยนิดแต่ชีวิตยิ่งใหญ่ สุขใจผจญภัยกับพวกสหาย มากมายไร้ความทุกข์ใดๆ บางวันพลันมน แต่ไม่ต้องทนเนิ่นนาน เวลาที่ฮีโร่ โทษที่ฮีโร่ จะมีฮีโร่โผล่มาทันใด ฟิโอนาเธอช่างแสนกล้าผจญไฟ พอลีใส่ใจในที่เกิดเหตุ ช่างสมเพชคาลามิตี้ที่มีปัญหา แต่ว่าตัวเขาได้ไม่ได้ระวัง พลังฮีโร่ของเมือง ทุกเรื่องไม่เคืองใจ
ปฏิบัติงาน
ไปเถอะฮีโร่ โทษที่ฮีโร่ จะมีฮีโร่โผล่มาทันใด
คู่ซี้สี่ล้อพิทักษ์เมือง ตอนสัญญาณเตือนของอลิส ว้าว ดูเบอร์รี่นั่นสิ ฉันต้องเป็นอีกาโชคดีตัวแรกที่ได้เจอมันแน่ๆเลย เย้ <laughs> เบอร์รี่ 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 น่ารัก น่าอร่อย เบอร์รี่ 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 เบอร์รี่
วันนี้ดีจังเลย ใช่แล้ว วันแบบนี้ไม่มีทางเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆ
ตาดีดาดีดู ตาดีดูดีดูดีดี ตาดีบาบิดาปิดู
หวัดดีคารามิตี้โคล
หวัดดี ฉันไปอบขนมนี่มาเพื่อฉลองวันอากาศดี เป็นไงล่ะอลิส
ดู น่ากินนะ
จริงเหรอเฮ้ย ขอบใจอลิส ถ้าอย่างนั้นเธอจะได้ชิมเป็นรายแรกเลยล่ะ อืม
อ๋อ อ๋อ อร่อย
ลองทายซิว่าฉันใส่ส่วนผสมอะไรเป็นพิเศษ
โอ้ฉันกำลังกินอ้าว
ไม่ ไม่ได้ใส่แอกลงไป ทายใหม่ดี
เออ
ไม่ ไม่ใช่เออ
แยกแยก คาลามิตี้ นายใส่อะไรลงไปเน่ะ
เบอร์รี่ชนิดใหม่ที่ฉันเจอ ต้นมันอยู่ใกล้ๆกับป้ายยักษ์ที่เขียนว่าอันตราย
แย่แล้ว นั่นมันชัดเบอร์รี่นะคาลามิตี้โคลมันถึงได้มีอันตรายไงนายไม่ควรไปเก็บมันมา มันจะทำให้เสียงนายหาย ปากบวม แล้วก็คอแห้งด้วย เป็นอะไรหรือเปล่าอลิส
เฮ้ย ใครๆก็บอกว่าอาหารของฉันทำให้พูดไม่ออก แต่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเป็นแบบนั้น ฉันขอโทษนะอลิส
เราจะทำยังไงกันดีเธอไม่สามารถบอกเราได้แล้วถ้ามีสัญญาณเตือนภัยเกิดขึ้นจนกว่าเราจะได้ยาแก้มาฮะ แฮกเตอร์อลิสมีเรื่องให้นายช่วยนายช่วยบินไปที่เมืองใกล้เคียงหายาแก้ชัดเบอรี่ได้ไหม
ได้สิพอลลี่ ไม่ต้องห่วงนะอลิสฉันจะไปเอายามาให้เอง
แต่เราต้องเผชิญกับปัญหานี้จนกว่าเขาจะกลับมา
ฉันผิดเองเรื่องนี้ ฉันต้องแก้ไขเอง ถ้าหากฉันปีนขึ้นไป แล้วพอมีสัญญาณเตือน เธอก็กระซิบให้ฉันฟัง และฉันจะตะโกนให้พวกเขาได้ยินเอง
ก็เราไม่มีอย่างอื่นด้วยนี่นะ ฉันว่ามันก็น่าจะใช้ได้
เย้ เราจะเป็นทีมที่ดี อลิส คอยดู
แย่แล้วต้นไม้ล้มทับทางรถไฟ รถไฟทิวลี่คงวิ่งผ่านไปไม่ได้จนกว่าจะเอามันออกฉันต้องโทรไปแจ้งที่สถานีฉุกเฉินก่อน โอ้โอ้เออเออ ไอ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 อมอับอังอดเออ
อะไรนะอลิส ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลย
อไออมอับอังอดไอ
อาหมีชนกับฉันเก็บลูกบอลเหรอ
เร็วซี่คาราบิตี้โคแจ้งเรื่องอะไรกันแน่
หมีชนกับฉันเก็บลูกบอล
ไอ ไอ หมีชนกับฉันเก็บลูกบอล
สงสัยหมีจะหลุดเข้าไปในสนามฟุตบอลแล้วก็ทำลายอุปกรณ์นะ ถึงเวลาปฏิบัติงาน
ปฏิบัติงาน โอ้ยไอไอไอเอ็มอัน
ใจเย็นอลิส เราจัดการทุกอย่างได้นะ
คาร่า ร็อบบี้ ไม่เป็นไรใช่ไหม เห็นหมีบ้างมะ
หมีเหรอ
ฉันเห็นแต่กระรอก
ฉันเห็นแต่ผีเสื้อสวยมากเลย
ครั้งหนึ่งเคยเห็นมูสด้วย ไม่ใช่มูส หมี
ไม่นี่ ไม่มีหมี เราอยู่ที่นี่ทั้งวัน แน่ใจว่าไม่เห็นหมีสักตัว
หมีไม่ได้มาชนฉันเก็บบอลเหรอจ๊ะ
ไม่ ดูเอาเองสิ
แปลกจังเลยอ่ะ
ใช่ บางทีอาจจะเข้าใจอะไรผิดไป
โอ้แย่แล้วสัญญาณไฟล้มนี่นา ฉันจะต้องรีบโทรแจ้งสถานีฉุกเฉินก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
เราเป็นทีมที่ดีอลิส ฉันกับเธอ
โอ้
ฉันรู้ว่าหมายความว่าไง ฉันก็อยากจะให้พอลลี่กับฟิโอน่ากลับมาเร็วๆ เผื่อว่าจะมีใครแจ้งเรื่องด่วนอีก
โอ้โอ้เออเออเออ โอ้โน เออไอไออมเออเออ
ฮะ พนักงานเก็บของโรงเรียนตอนกลางคืนอยากได้ตัวตลก
โอ้
เฮ้ยพวกนายกลับมาก็ดีแล้วเราได้รับแจ้งเหตุด่วนอีกสายแล้วอะไรนะอลิส
อะไรอะไรอบอูร
โอเคฟังให้ดีชายหาดด้านหนึ่งเป็นสีน้ำตาล
ฉันว่ามันแปลกขึ้นเรื่อยๆนะชายหาดด้านหนึ่งเป็นสีน้ำตาลหมายความว่าอะไรอ่ะ
หรือว่ามีน้ำมันที่ชายหาดน้ำก็เลยเป็นสีน้ำตาลน่ะ
หวังว่าจะจริงงั้นเราไปดูกันก่อน ถึงเวลาปฏิบัติงาน
ปฏิบัติงาน
โอเอลโอ
ใจเย็นอลิสเธอทำส่วนของเธอแล้วตอนนี้ถึงคราวของฮีโร่
ได้ยาแก้มาแล้วต้องรีบกลับแล้วล่ะอลิสคงต้องรออีกสักหน่อยนึงอะ
ยำลูก มีน้ำมันรั่วไหม
น้ำมันรั่วเหรอเฮ้ยน้ำใสมากเลยนะที่ฉันเห็นเนี่ยเห็นแม้แต่พิลิแกนด้วยซ้ำไปอ่ะนะช่วยได้ไหม
เออได้มากเลยละขอบคุณนะลูก อืมฉันอาจจะบ้าแต่ฉันคิดว่าสัญญาณที่อลิสบอกมันไม่ตรง
รถสนิมก็คันหนึ่งต้องการลากไปไกลๆไปไกลๆไป ไกลๆอะไรอ่ะ โอ้มีเสียงแปลกๆออกมาจากที่จอดรถต้องโทรแจ้งแล้วล่ะ
อุ่นอุกอุ่น อะไรอ่ะ อีเอียแอแออาอาอาอีออดโอด
ว่าสีเขียวกำลังถูกับถังขยะ อ่าพูดอีกทีได้ไหม
อีเอียงแอแอ อาอาอาอีออดโอด
เมืองสามเมืองกำลังวิ่งหนีมนุษย์ดาวอังคาร ฮะ หนีมนุษย์ดาวอังคาร ช่วยด้วยมนุษย์ดาวอังคารบกระวังตัวด้วยจ้า มนุษย์ดาวอังคารเงื้อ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 
ฉันรู้แล้วล่ะว่าปัญหาอยู่ที่ไหน
โอ้แย่แล้วต้นไม้ล้มทับทางรถไฟอ่ะ ฮะ แล้วก็สัญญาณไฟล้มอีกด้วยอ่ะ ฮะแล้วนั่นอะไรอ่ะ หมาป่านี่ ดูเหมือนเราต้องช่วยรักษาอลิสเป็นการด่วนแล้วล่ะ
ใจเย็นคารามิตี้โคลฉันว่ามนุษย์ดาวอังคารคงไม่ได้มาหรอกนายฟังผิดนะ
พอลลี่พูดถูกอลิสแจ้งเหตุผิดทั้งวันเลย
จริงล่ะงั้นก็ไม่มีใครจากนอกโลกมาถล่มเมืองแล้วจับเราขึ้นยานอวกาศใช่ไหมล่ะ เฮ้ยฉันกำลังกลัวอยู่ว่าจะมีอะไรแปลกๆโผล่มาจากท้องฟ้า นั่นไงมาแล้วผู้บุกรุกมาจากดาวอังคาร เอ้ย
อืม
เอาไงเฮกเตอร์ฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่าเป็นนายอ่ะ
ฉันเอามาแล้วอ่ะ
เยี่ยมขอบคุณมากเฮกเตอร์
ว้า <laughs> จูวะจูจูวะ จ้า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  นี่ยาแก้อลิส ดื่มเลย อืม
ลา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  เฮ้ยค่อยดีหน่อยดีจังที่เหมือนเดิมแล้ว
เย
เย้
้
เอาล่ะฟังให้ดีเรามีเหตุฉุกเฉินจริงๆที่ต้องไปจัดการ
ใช่ระหว่างนั้นฉันจะกลับไปทำเค้กฉลองที่อลิสหายดีนะดีเปล่าล่ะ
ไม่
แต่ ทำไมอ่ะ
โถ่เอ้ยคารามิตี้โค
<laughs>
<laughs>